สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกัน ใหม่ วันทูออโต้ค่ะ
อุ๋ย วันทูออโต้ค่ะ จะมาดีเบตรถอะไรนั้น พี่ใหม่รถดีเบตดีเบตรถอะไรคะ
ของพี่ใหม่นะคะ เป็นตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ ส่วนของอุ๋ยนะคะ เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัว Top Sunroof นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากของพี่ใหม่ก่อนเนาะว่า
ค่ะ
รถเนี่ยมีออปชันอะไรน่าสนใจหรือว่ารถคันนี้มันมีจุดเด่นยังไงที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านน่ะดูแล้วรู้สึกว่าว้าวกับคันนี้
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่า
เป็นรถที่ใหม่มากๆ สภาพป้ายแดง แบบไม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะไม่
รถปีอะไรนะ
สองพันยี่สิบ
วิ่งแค่หมื่นห้า
ใช่
นี่
กอ
ไม่มีรถสภาพสวยกริบมาก
อ๋อไม่เหรอ
รถสองปีวิ่งหมื่นห้าตกวิ่งปีละเจ็ดพันกว่าโลโหถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะ
ไม่มีที่ติ ถูกต้อง อือหือ นี่แหละคือจุดเด่นของที่นี่ และที่สำคัญนะคะ
อ่า
ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้า เท่านั้นค่ะ
แต่จะบอกว่าของอุ๋ยนะคะ ถึงต่อให้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ตอนนี้นะคะ เข้าเงื่อนไขเหมือนกันค่ะ ก็ได้ดอกเบี้ยได้เท่ากับรถของปีพี่ใหม่เลยนะคะถึงจะเป็นปี
อือหื
สิบหกปี
อ
ยี่สิบ นะคะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้น
ค่ะ
สองจุดสี่เก้า เช่นกันค่ะ
ว้าว
แล้วก็ที่สำคัญรถของเราทั้งสองคนก็กู้ได้เต็มฟรีดาวน์ด้วย
ถูกต้องค่ะใช่แล้ว
เนาะทุกอาชีพนะคะส่วนสเปครถของอุ๋ยนะคะ ที่น่าสนใจก็คือคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ในรุ่นของ เอช อาร์ วี นะคะ คือตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล
อือหือ
ของอุ๋ยเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ของพี่ใหม่เป็นเครื่องเท่าไหร่
สองพันค่ะ
สองพัน เนาะโอเคแต่ถามว่ามันก็เป็นรถ
ใช่ค่ะ
segment
เดียวกัน
เดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นรูปทรงที่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบรถซีดาน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อือหือ
เป็นกึ่งแนวแบบแฮชแบ็กยกสูงหน่อยนะคะก็
ใช่ค่ะแนะนำเลย
แนะนำ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม แล้วของเราก็ Honda HR-V นะคะโอเค
ถูกต้องค่ะ
ส่วนของอุ๋ยนะคะ โหมดในการขับขี่เนี่ย ตัวนี้ก็มีโหมด Eco มาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันลงไปอีก
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ด้วย
ของพี่ใหม่ก็จุดเด่นนะคะ คืออะไรวะ สำหรับของพี่ใหม่นะคะ จะมีโหมดขับขี่สปอร์ตนะคะ เพิ่มความเร้าใจสะใจในการขับมากๆนะคะ อ่า
เออ
เหมาะสำหรับวัยรุ่นและทุกๆรุ่นนะคะ ใช่
อ่ะ พูดเพื่อ
เพื่อ อ่ะ โอเค ให้มันดูดี
<laughs>
พูดนี่ไงก็วัยรุ่นคือพวกเราไง
ใช่ วัยรุ่น
เออ
ส่วนไม่ใช่วัยรุ่นก็คือคนนี้
พวกทุกรุ่น
อ่ะ
สรุปทุกรุ่น สำหรับจุดเด่นของตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof ปี สิบหก นะคะ คันนี้ก็คือภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าแล้วค่ะพี่ใหม่ แล้วก็ด้านพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะคะ ปุ่ม Start Stop นะคะ อ่า หน้าจอ อ่า ก็เรียกว่าครบครันนะคะ สำหรับรถปี สองพันสิบหก เนี่ย ออปชันประมาณนี้ อุ๋ยถือว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าครบแล้ว
อ่ะสำหรับของพี่ใหม่นะคะ
เออ
รถปีใหม่ๆก็ต้องมีครบครันเช่นกันนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของหน้าจอแสดงสถานะนะคะ มี navigator นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ต้องใส่การ์ดนะคะ อันนี้คือทำรองรับไว้นะคะเบาะก็จะเป็นภายในนะคะ
อ่า
จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยขอบแดงนะคะ ก็
เบาะหนังใช่ไหมคะ
เบาะหนังใช่ค่ะ สวยๆนะคะ เป็นเบาะระบายเลยนะคะ
เรียกว่าแบบเหมาะความสปอร์ตที่พี่ใหม่บอกจริงหมดเหมาะ
อืม ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ พับเบาะหลังได้ด้วยนะคะ ไปสันเขื่อนได้ค่ะ
อ่าเหมือนกันค่ะเบาะหลังก็พับเบาะได้เช่นกันค่ะ
มึงเอาอีกแล้ว อืมไปสันเขื่อนเหมือนกันไหม
เออไปสันเขื่อนนั่นแม่แจ๊ด <laughs> นั่นแม่
ไปทำไมอ่ะ ไปทำไม
<laughs> ไปดูน้ำ <laughs>
แจ๊ดเออ
น้ำจากไหนอ่ะ
ค่ะ เอ้ย
สำหรับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าหลังคาสลูปนะคะ คันนี้นะคะ เปิดปิดได้นะคะ ถึงแม้ว่านะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบหก ไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะคะ ยางนะคะ เป็นยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะพี่ใหม่
ค่ะ ด้วยความที่ว่ารถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางก็ปีปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่รถคันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ซึ่งเป็นสภาพที่ใหม่มากๆ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ
สำหรับราคาของ Honda HR-V นะคะ ของอุ๋ยอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สำหรับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบ ของพี่ใหม่ก็ราคาที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากัน
เฮ้ยราคาเท่ากันเลยพี่ใหม่
ใช่เลือกเลย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันก็มองได้หลายมุมนะ
อือหือ
คือถ้าเป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาประมาณนี้ ราคาเท่านี้ รถ Mazda พี่ใหม่ ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบ ก็ราคาเท่ากับเรา อันเนี้ยมัน มันก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าด้วยตัวแบรนด์ของรถด้วยนะ
อือหือ
อ่ะถูกไหม
ใช่ค่ะ
รถ ของเราผ่านมาต้อง หก ปียังราคาเท่าพี่ใหม่ที่เพิ่งออกได้แค่ สอง ปีเนาะก็ข้อมูลตรงนี้นะคะ
ใช่
ก็ต้องให้ลูกค้าทางบ้านนะคะ เป็นคนตัดสินใจเอง บางคนก็รักในแบรนด์เนาะ
ว่า ถูกสำหรับสองแบรนด์นี้นะคะ รักแบรนด์ไหนชอบแบรนด์ไหนสามารถเลือกจองได้เลยนะคะ ที่หมายเลขบัญชีนี้นะคะ จองเพียง สามพัน บาท เราจะส่งเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ กรณีไม่สะดวกมาเนาะเราก็มีไฟแนนซ์บริการถึงที่เลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ หรือจะวิดีโอคอลได้เลยนะคะ หรือติดต่อเบอร์
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า ค่ะ
ค่ะ
วันทูออโต้นะคะ เปิดทุกวันทำการ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ นอกเวลาทำการก็แจ้งพวกเราได้เนาะพี่ใหม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคเสาร์อาทิตย์ก็เปิด วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะถ้าอยากเข้ามานะคะ
ถูกต้องเออ
ทดลองขับรถหรืออยากเข้ามาดูรถจริงเนาะพี่ใหม่ แนะนำเลยค่ะ มาที่ไหนคะ
มาที่ วันทูออโต้ นะคะ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้
วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ ยังไง